คุณวีระสมความคิดเตรียมฟ้องอาญาปปช.ทั้งคณะต่อศาลอาญาทุจริตฐานปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบคือไม่เปิดเผยรายงานการตรวจสอบทรัพย์สินบิ้กป้อมตามคำสั่งคณะกรรมการข่าวสารข้อมูลและศาลปกครองสูงสุดนายวีระสมความคิดเปิดเผยว่าเตรียมยื่นฟ้องอาญาต่อปปช.ทั้งคณะต่อศาลอาญาทุจริตในวันที่ 23 ถึง 25 กรกฎาคมนี้ในข้อหาร่วมกันไม่ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายบัญญัติละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ 5 กระทงความผิดคือกระทงที่ 1 ละเว้นไม่ปฏิบัติหน้าที่ไม่เปิดเผยรายงานการตรวจสอบทรัพย์สินตามคำสั่งของคณะกรรมการข่าวสารข้อมูลกระทงที่ 2 ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่เปิดเผยรายงานการตรวจสอบทรัพย์สินตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดกระทงที่ 3 ละเว้นไม่ปฏิบัติหน้าที่ไม่เปิดเผยรายงานการตรวจสอบทรัพย์สินตามคำบังคับของศาลปกครองกระทงที่ 4 ปฏิบัติและละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบคือฝ่าฝืนคำบังคับของศาลปกครองกลางไม่เปิดเผยรายงานการตรวจสอบทรัพย์สินเป็นเหตุให้ศาลปกครองกลางมีคำสั่งให้ลงโทษทางอาญาปรับ 10,000 บาทกระทงที่ 5 หลังจากศาลมีคำสั่งปรับแล้วก็ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่เปิดเผยรายงานการตรวจสอบทรัพย์สินตามคำบังคับของศาลปกครองกลางจนโจทก์ต้องขอให้ศาลออกหมายจับปปช.และในการฟ้องคดีนี้ขอให้ศาลอาญาทุจริตลงโทษตามมาตรา 157 แห่งกฎหมายอาญาในสถานหนักทุกกระทงความผิดโดยให้นับโทษรวมกันทุกกระทงนายวีระสมความคิดเปิดเผยว่าการฟ้องครั้งนี้เพราะเป็นการกระทำที่อุกอาจและท้าทายต่ออำนาจศาลยุติธรรมซึ่งทำการในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์และไม่ยำเกรงกฎหมายซึ่งไม่เคยมีส่วนราชการใดกระทำเช่นนี้มาก่อนเลยจึงเห็นว่าเป็นการเหลิงอำนาจจึงต้องฟ้องคดีไม่ให้เป็นแบบอย่าง
Music.